วิธีเปิดใช้โค้ดรหัสหรือว่า Redeem Code เกมของทาง EA นะครับ ให้ทำตามนี้ครับผม วิธีแรกนะครับสำหรับคนที่เปิดเจ้าตัว EA Launcher นะหรือ EA App บนคอมของเราเนี่ย บนหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปในส่วนของคลังตรงนี้ครับผมตรงนี้นะ จากนั้นมันจะมีปุ่มที่เป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ เขียนว่าใช้รหัสหรือว่า Redeem Code นะครับ ให้เราจิ้มลงไปได้เลย และไปเอารหัสเกมที่เพื่อนๆได้มานะครับ หรือว่าโค้ดเกมเนี่ยมากรอกที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ของผมจะเป็นตัวรหัสตัวนี้นะ ก็กดที่ปุ่มต่อไปได้เลยครับผม และตรงนี้นะครับ ให้เราเช็คดูนะว่าเกมที่เราต้องการ redeem ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้กดที่ปุ่มยืนยันตรงนี้ได้เลยครับผม ถ้าเกิดเขาขึ้นว่าแลกรับผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ ก็แปลว่าเราได้ redeem ตัวเกมตัวนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เมื่อเพื่อนๆกลับมาดูที่คลังนะครับ ตรงนี้นะ ลองเลื่อนหาดูนะครับ เจ้าเกมที่ผม redeem เนี่ยก็จะขึ้นเรียบร้อยแบบนี้เลยครับผม ส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตั้งเจ้าตัว EA App ไว้นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเว็บ EA ขึ้นมาครับผมเข้าไปที่เว็บ ea.com นะครับแบบนี้ และให้เราเลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดครับผม จะเจอกับเมนูที่ชื่อว่า Redeem Code ตรงนี้นะ ตรงที่ลูกศรชี้ให้เราจิ้มเข้ามาได้เลย จากนั้นกดไปที่ปุ่ม Redeem ตรงนี้ครับ และให้เพื่อนๆล็อกอินบัญชี EA ของเราให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จนะ เขาจะกลับมาที่หน้านี้ให้เรากดไปที่ปุ่ม Redeem อีกรอบครับผม แล้วก็เอาโค้ดเกมนะครับที่เราได้มามาใส่ที่ช่องนี้ได้เลยนะจากนั้นกด next นะครับ ถ้าเกิดตัวรหัสถูกต้องเนี่ย เขาก็จะขึ้นเจ้าตัวเกมเพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะว่าใช่หรือเปล่า แล้วก็กด confirm ยืนยันไปได้เลย เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการ redeem โค้ดเกมเข้าสู่บัญชี EA ของเรานะครับ หลังจากที่ redeem ผ่านหน้าเว็บแล้วอย่าลืมนะครับ มาลองเปิดที่คลังเกมดูด้วยนะครับ ว่าเกมเข้าหรือยังนะครับ ใครสะดวกวิธีไหนลองเอาไปทำกันดูนะครับทำแล้วได้ผลยังไงมาพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ